นี่คุณเพทาย ทนายที่ปรึกษาด้านกฎหมายของผม มีอะไรคุยผ่านเขาได้เลยนะครับ
นี่ดูเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ แค่ชวนมาคุยกันเฉยๆได้นั่งคุยกันหลายๆคนแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับ
คุณอยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ
ผมแค่ติดใจตอนที่คุณเห็นศพต้น ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกเสียใจจริงๆ
แค่ดูก็รู้เลยเหรอครับ ว่าใครเสียใจจริงหรือไม่จริง ความเสียใจเนี่ย แต่ละคนก็แสดงออกมาไม่เหมือนกันนะครับ
ดูท่าคุณธันวาเนี่ยเขาจะสนใจจับผิดพ่อแม่เหยื่อมากกว่าคนผิดจริงๆนะครับ
คุณคิดอะไรกันแน่ คิดว่าเราฆ่าลูกตัวเองงั้นเหรอ
ใจเย็นก่อนครับ ผมไม่ได้พูดแบบนั้น ผมแค่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้เพิ่ม เพราะผมรู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างที่ยังไม่เคลียร์ ดูเหมือนว่าพวกคุณจะรู้อยู่แล้ว ว่าใครที่เป็นคนลงมือกับต้น
แล้วไงคะ รู้อยู่แล้ว ฉันก็บอกคุณไปหมดแล้วว่าใครที่มีเรื่องกับต้น
แต่พวกคุณก็ไม่ค่อยสนใจกับการที่ต้นถูกทำร้ายอยู่บ่อยๆ ถ้าพวกคุณรักเขาจริง ทำไมถึงไม่พยายามปกป้องเขาล่ะครับ หรือมันเป็นเพราะว่าพวกคุณเองหรือเปล่า ที่เป็นคนทำร้ายจิตใจต้นอยู่เหมือนกัน
คุณพูดบ้าเลย ลูกผมตายทั้งคน กลับมาหาว่าผมทำร้ายจิตใจเขา
คุณต้องการอะไรกันแน่
ในบ้านหลังใหญ่ ผมไม่เห็นว่ามีรูปต้นอยู่ในบ้านเลย แต่ในห้องนอนของต้น ผมไปเจอรูปนี้พวกคุณไม่อยากเลี้ยงต้น ตั้งแต่วันที่คุณมีลูกสาวใช่ไหมครับ
สารวัตรครับ เจอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเหรอครับ ดีเลย
พ่อแม่นายเขาดูมีท่าทีแปลกๆตอนที่เห็นศพนาย ว่าไหม
อืมสามตัวครบเลยมึงเดี๋ยวได้เวลาจัดการในพวกลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้ว
การตายของต้นเนี่ย มันทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
มันจะมากไปเลยนะ
ถ้าคุณยังไม่เลิกกล่าวหาพวกฉัน ฉันฟ้องคุณแน่
ทำไม เหมือนต้นพยายามเรียกให้คนช่วยเลยอะค่ะ
เหรอไหน
เนี่ยค่ะ
จริงด้วยนะ ผมว่าแบบเนี้ย เราต้องหาภาพจากกล้องวงจรปิดมุมอื่นด้วยเผื่อว่าจะเห็นคนที่เห็นเหตุการณ์เนี้ย
แต่ถ้าคนเห็นอะเขาก็น่ารีบแจ้งความนะคะ ไม่งั้นน่ะ ต้นก็รอดไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวลองดูตรงหัวมุมดิ
ที่คุณพูดมาเนี่ย ดูเป็นแค่ข้อกล่าวหามากกว่านะครับ คุณไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์เรื่องความรักหรือไม่รักได้หรอกครับ
ใช่ครับ
ผมว่าวันนี้เสียเวลามากพอแล้ว ยิ่งคุณพูดไปเนี่ย ก็ยิ่งทำร้ายจิตใจพ่อแม่ผู้เสียชีวิต ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่รอยที่ถูกต้องเลย
ไม่คิดว่าคุณจะสนใจทำคดีเล็กๆแบบนี้ด้วย
เล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญหรอกครับ ถ้ามันเป็นคดีที่ผมสนใจ ผมถึงรับ
แล้วคุณสนใจอะไรในคดีนี้ล่ะ
ผมสงสารครอบครัวนี้
คุณสงสารคนพวกนั้นด้วยเหรอ
ผมขอตัวไปคุยกับลูกความผมก่อนนะครับ
นี่มันจ้องจะหาเรื่องเราชัดๆนะคอยดูนะเสร็จงานศพต้นเมื่อไหร่นะ เราฟ้องมันได้เลยใช่ไหม
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากให้เล่าความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ผมฟังก่อนดีกว่า เราจะได้แก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไงครับ งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆแล้วนั่งเล่าความจริงให้ผมฟังดีไหมครับ มีแต่คนทอดทิ้งนาย ไม่มีใครต้องการนายสักคนเลยสินะ ไม่เป็นไรนะ จะไม่มีใครทำอะไรนายได้อีกแล้ว
ไง รู้ตัวคนที่วาดภาพแล้วเหรอ ยังไม่ถึงสามวันเลยนะ
ไม่เฉพาะคนที่วาดภาพนะเว้ยแต่ประวัติทุกคนที่มึงให้เลขบัตรประชาชนมา ได้ครบหมดละ ระดับประเทศอ่ะสามวันนี่ระดับโลก วันเดียวก็เหลือเฟือแล้ว คนวาดภาพเป็นใครอ่ะ เป็นพวกฆาตกรหรือเปล่า มีอะไรอ่ะทำไมไม่แกะออกมาดูกว่าจะตามมาให้ได้ไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย
ใจมาก
เฮ้ย ตกใจด้วยเว้ย
ขออย่าให้เป็นนายเลย บังเอิญจังเลยนะครับ เราเจอกันทุกคดีเลย
ผมไม่เคยเชื่อเรื่องความบังเอิญเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยมีเหตุผลเสมอ มันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะครับ
ผมไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา ผมเชื่อเรื่องเหตุผล
บังเอิญอีกแล้วนะครับ
ถ้าจะให้พูดแบบคุณ มันก็คงเป็นโชคชะตาครับ ถ้านายคือน้องชายฉันจริง ฉันควรทำยังไงดี
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย